ไม่สุงค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเอาอีกคนหายไปไหน
อ๋อ
ตอนนี้คือในรถของเราเต็มไปด้วยทีมสาวสวยนะคะหนุ่มรออยู่ท่านเดียวนะคะก็เอ้า
เขา จีบกันแล้วในหน้าแดงเลย
เจอ ใครจีบใครคะตอนนี้สาวจีบบ่าวบ่าวจีบสาวคะ
บ่าวเอาสาวจีบบ่าวเพราะว่าสาว
สาวจีบเบา
โอ้สาวจีบ
เยอะ
ค่ะตอนนี้เราจะไปไหนกันคะเนี่ย
ไปทำบุญเหรอ
ค่ะเดี๋ยว
ไปนิดหน่อยนะคะเจอกันก็
ไปทำบุญ อะไรกัน
เจอกันก็ไม่แล้วแต่โชเฟอร์ไง
แล้วไม่ไปต่อ เป้าหมายของเราก็คิดว่าน่าจะไปบ้านแอ่นหรือว่าตามชนบทนิดหนึ่งเนาะ
โอ้ไปยะ
การรถ
โอ้เสียบัตรจันหน่อยกับ
กับ
ต้องก็ออกมา
โอ้อะไรดูอ๋อ
สวยมากเลย อะไรคะสาวๆอะไรกันคะสาวๆตอนนี้เรากำลังจะ
ไม่รู้ดิ ที่เปิดมาเลยเปิดไพ่มา
อะไร จะเปิดแล้วเปิดอะไรนะ
เปิดมาน
เปิดมานะเปิดกระจก
โอ้
เปิดไม่เป็นเนี่ย
อ่ะ
โอ้ย
มันติดกันจันประตูอ่ะ มันตกกลางกันเลย
เนอะ ไม่ได้ไม่ได้นะเนี่ยอันตรายนะคะเนี่ย
มันหลงอยู่มันหลงอยู่ มันใจมันเซลมันหลายอะไรมันเกิน
โอ้โห อันนี้ข้างหน้าคือเป็นรถของคุณพ่อโบหองนะโอ้โหฝุ่นสุดยอดมาก
เอาดอนมาตั้งนานกับบาทอะไรจะได้นะอย่างนี้
รถของพ่อ
รถของคุณพ่อ
น้องบัวหอง
น้องโบหองทำไมลูกมาติดกับเราคะเนี่ย ที่นี่มีหนุ่มหล่อใช่ไหมคะ
คือเขามีหนุ่มๆแล้ว
มีอยู่คนเดียว
สาวๆอยากจะนั่งที่หนุ่มๆไง
มีอยู่คนเดียว มีอยู่คนเดียว
อันนั้นหนุ่มแก่
มีน้องหอมหนุ่มมีน้องหอมหนุ่ม
อันนี้หนุ่มอันนี้หนุ่มหนุ่ม อันนี้หนุ่มหนุ่มหนุ่มแจ้
คือน้องไม่สังเกตเส้นทางเนี่ยจะแบบคุ้นๆนะคะมันจะมีหมู่บ้านบ้านแอนไม่ใช่แอน
ไม่คุ้นเลยพี่ไม่
มันมีโรงเรียน แห่งหนึ่งมันเป็นในชุมชนเล็กๆอย่างเงี้ย
แต่มันมีโทรนี่มันคิดเถอะ
ครั้งหนึ่งที่น้องแป้งเคยใส่ชุดอาขา
เออนั่นน่ะเขามีนม
ชนเผ่าอันที่ใส่ชุดอาขาที่น้ำตกอ่ะ
อ๋อ
น่าจะนะคะ
อยากไปอยากไป
เส้นทางคุ้นนะคะก็รอติดตามชมว่าเราจะไปเจออะไรข้างหน้านะคะ
เจองู เจออะไรกัน
เจออะไรข้างหน้าของดีของดี ของดี
เจอของดี
ของวิเศษ เงียบเลยเส้นทางที่เรามาเนี่ย
เนี่ยมันเขากดแล้วเนี่ย
เหมือนเขาจะตัดใหม่ด้วยนะคะโอ้โหมีบ้าน เดี๋ยวน้องให้ดูข้างหน้าหน่อยอ่าฮะ โอ้ คือแบบ
เส้นทางนี่สุดยอดเลยนะ
ของรถคุณพ่อมีโฟไหม
โฟยังไงอะ
โฟวิวไงโฟยังไง
ไม่รู้เรื่องเลยอะ
น่าจะไม่มีรถแบบนั้น
โฟไงไม่น่าจะมีนะ
ออกซี่น่าจะมี
มีเหรอไม่รู้เรื่องอะ
มีเหรอ
แต่ว่าไม่เห็นว่าเขียนไว้แต่ว่าไม่แต่มันมีอยู่นะ
อ๋อ
แต่ไม่แน่ใจนะ
ไม่เพราะวิ่งเป็นวิ่งสี่ล้อไง
อันนี้ไม่รู้เรื่องเลยเรื่องรถนี่
มันวิ่งสี่ล้อ
โอ้ อภีอาไกเดน
โอ้วิ่ง
นี่
ถ้าวิ่งแค่สองล้อมันก็จะ
ทักทายนะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลอะไรโอ้เจอพี่น้องเจอพี่น้องโอ้เขากำลังสร้างคือที่นี่น้องไปสังเกตอะคือแบบเวลาเหมือนเวลาเขาว่างๆใช่ไหมเขาก็จะสร้างแบบเหมือนกระท่อมนั่งเล่นแบบเหมือนศาลาอย่างเงี้ยเอาไว้แบบ อยู่ในใจกลางหมู่บ้านอย่างเงี้ย แบบเอาไว้แบบ
น่าอยู่
เวลาว่างๆแล้วมันนั่งเล่นหน้าหนาวก็พิงแดด ประมาณโอ้ดูให้ดูทางก่อนให้ดูทางก่อน นี่ก็จะเป็นเหมือนมีท่อน้ำเอาไปในหมู่บ้านด้วยนะโอ้ตรงนี้มีอันนี้ด้วย ปลาหินก้อนหิน
โอ้น้ำตกนิดนึง
น้ำตกอีกหนึ่งใช่ใช่
น้ำตกอีกนึง น้ำตกอีกหนึ่งก็อีแต่เลยน้ำตกอีกหนึ่งแต่
มีน้ำตกโอ้ดูทางก่อน โอ้โหนางแปง adventure เลยนะคะเนี่ย
ตกแล้วสอง
โอ้
คนข้างในเด็ก ลอง
ไม่เมื่อกี้ฮอมหนุ่มบอกว่าอะไรนะ
สุดยอด
ตับไตอะไรนะ
ตับไตไส้พุงย้ายที่หมดแล้ว
อ๋อตับไตไส้พุงโอ้ไส้พุง <laughs> ตับไตไส้พุงยายโอ้ดูให้ดูตรงนู้น
ไส้ดอน โอ้
อุ้ยวิวสวย
วิวสวยวิวสวยรับลมชมวิวนะคะ
บิวสวยบิว
ใช่กินลมชมวิวเราก็อิ่มแล้ว
โอ้ยนมไม่ต้องกินด้วยนะเราไม่ต้องกิน
เมื่อกี้กินนมไม่อิ่มใช่ไหมคะ
เนี่ยยังไม่ได้กินเลย
ไม่กินเลยเขานมมีอยู่แล้ว
เอาเหรอ เอาเหรอ
นมเขามีอยู่แล้วเขาเราไม่กิน
โอ้โหดูทาง เสียวปื๊ดๆเลยอ่ะมันเป็นเหมือนทาง
บัวควาย
โอ้ไส้ก้นหุ่น
โอ้โหสุดยอดอะถนนอะ
โอ้โหเดี๋ยว
ไส้ก้นหุ่นหมดเลยเนาะ
ถนนสุดยอดนี่
อ๋อเราเปลี่ยนโฟนเหรอ
คุณพ่อขับยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่มาทางแบบนี้เลย
เอาเหรอ คุณพ่อเหรอ
พ่อขับไม่ค่อยเก่งนะเนี่ยโอ้ยขนาดพ่อขับไม่ค่อยเก่ง
อย่าบอกคนตั้งในนะส่วนมากไม่เคยจะขับนะ
โอ้โห เอาเหรอ
พ่อไม่ค่อยจะขับอ่ะ
เราลุย
เออ
<laughs> ลุย
โอ้โห
พ่ อน้องโมหองบอกลุยเองไม่ค่อยได้ขับนะลุยมาถึงนี่เลยนะโอ้โหโห
ไม่ตอนนี้ โอ้
มันไปจอดตรงนั้นทำไม
น่าจะไปไม่ได้ตอนนี้เราถึงเป้าหมายของเราแล้วนะคะซึ่งจุดตรงนี้เนี่ยเรามาเพื่อที่จะมาดู ธรรมชาติที่นี่นะคะแล้วก็นี่พร้อมกับสาวๆของเราเอาละจ้าทำอะไรจ้าหิ้วขนมมาเลย
หนักมากเลย
หิ้วขนมหนักมากนะคะ
หนักมาก ใช่หนักมากเลยรวมหนักมากเลย
หนักมากเลยนะคะก็เอามาเป็นของอะไรนะของฝากที่ติดไม้ติดมือให้กับน้องๆที่นี่นะคะที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะหอมนม
หมู่บ้านตักแหลดนะคะแอนตักแหลด
อ๋อเป็นชาว เป็นชนเผ่าแอ่นนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อยู่หมู่บ้านตักแดดด้วยนะคะก็เราจะเห็น ถนนที่แบบว่าคือเมื่อกี้เนี่ยแอบชันนิดหนึ่งนะ นี่ วิวสวย สุดสวยค่ะสุดสวย นี่บ้านนะนี่อันนี้แอนนี่ก็เป็นเฮือนนะมูเนาะ
น่าจะเป็นเพื่อน
น่าจะเป็นเฮือนนะแบบน่าจะเป็นบ้าน น้องมาทักทายฮัลโหลยูสบายดีไหม <laughs> ไม่คุยกับน้องหมา ตั้งเหนือมีวัดเนาะ มาตั้งเหนือเนอ มาเนอ สู่ลาดกำไตไรฮือ โอ้ ใส่สิ้น ตีสูมอใส่สิ้นเนาะ <laughs> นี่นะคะ วันนี้เรามากับตรีมสาวๆ เนาะ ก็ต่างคนต่างเก็บบรรยากาศนะคะ นี่ โอ้โห ฮังหลี ที่นี่เปิ้นฮ้องหยัง เปิ้นฮ้องวานสัง ฮะ จื้อเหรอ น้ำลิ้นขาว อ๋อ น้ำลิ้นเก่า อันนั้นเป็นหยัง เฮือนน่ะ อันนั้นก็เป็นเฮือนน่ะ อ๋อ อันนี้ก็เป็นบ้าน เฮือนนี่ใหญ่เนาะ มีหลายก้อ อยู่หลายก้อ ฮะ เฮือนสามวา โอ้ เดี๋ยวเราไปดูเฮือนสามวาว่ะ เราไม่รู้ เราก็ไม่เคยรู้ บ้านที่มันมีสามวา ฮะ อ๋อ เฮือนสาม โอ้ย เฮือนสามวาเนี่ย คุณครู ที่พักของคุณครู อันนี้เป็นที่พักของคุณครูนะคะ ที่เราเห็นเนี่ย สังกะสีแจ๊ดมาก <laughs> เขาเป็นที่พักของคุณครู มีหลายเฮือนนี่ 12 เฮือน อ๋อ ก้นมีหลายก้อ ก้นนี่นำเนาะ อ๋อ มีอยู่ 12 หลังคาเรือนนะคะ ไป เราจะไปตี คือที่นี่มีวัดนะคะ เป็นชาวพุทธเนาะ ที่นับถือศาสนาพุทธจ้ะ น้องหอมหนุ่มนำทางหน่อยจ้ะ มาเลย
สั้นนำทาง
คนขาสั้น โอ้ย น้องหมู อยู่
หน่อยนะ
อันนี้บ้านเรือนแบบสุดยอดมาก โอ้โห คุณดูทางก่อน น้องหอมหนุ่ม ขึ้นไปได้ไง นางแปงคือแบบ จริงๆ น้องแป้งก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นดอยอย่างนี้ไง ก็แรกๆ ว่าจะไปแค่ในชนบทเนี้ย โอ้ รับลมชมวิว เขาไม่ใช่บ้านตากแดดหอมหนุ่ม เขาบอกว่าอะไรน้ำอะไรเก่านะ น้ำดินเก่า ใช่ค่ะ โอ้ย ชันนะคะสาว แต่วิวสวย เสียดายน้องสายแดงไม่ได้มาด้วย เพราะว่าตื่นสายนิดนึง โอ้ย ถึงก่อนใช่ไหม น้องหมู น้องหมา น้องแมว ทักทายธรรมชาติสุดยอด
เหนื่อยใจสั่น
ให้น้องๆ เก็บภาพ เอ้ย ใครเป็นน้อง ใครเป็นพี่ไม่รู้ค่ะตอนนี้ ฮัลโหล ยู จื้อช่าง ตีสูจื้อช่าง เอ้า ตีสูมีจื้อ เฮาตีต่างจื้อบันสุว่านางฮังเล <laughs> เจืออีสัง มันไม่เจือ โอ้ที่สุดมันไม่เจือ ไม่ บอง
ฮะ จะไปไง
จะได้ไหมเนี่ย พองถือถือได้อยู่นะ
นี่
เออ ฮะ
จะไปไหน ใครมารอเนี่ยใครมารอเนี่ย
อะไร เพื่อน
ว้าย
เพื่อนที่รัก
ให้เขาจะมาจีบ
ให้อยู่
สวัสดีจ้า
ไม่
เขาจะมาจีบน้องแป้งหรือเปล่า
เออเนาะ
ผู้ชายหรือผู้หญิงผู้หญิง ถามดูเขาจะมาจีบ
เขาผมยาวเราก็เลยพูดว่าเขาเป็นผู้สาวงามเออไป
เปล่า
โดดเดี่ยวนะ
ฮะตกกันนี่ เออไรวะ
ไปดู
เที่ยวไรวะ <laughs> ห้ามมากาลูนี่ มา
คุยกันรู้
เออ อันนี้สะพานสู่แห่งความสวยถ้าใครมาถึงตรงนี้แล้วต้องเดิน นะคะ อันนี้สะพานสู่แห่งความสวย เห็นไหม
เอาเรื่องอีกคน ถอดรอง
ถอดรองเท้าอีกแล้วเจ้า
มันไงนะ
มันยังไง
นานเลยเนี่ยคนแปลภาษาให้เราไปแล้วเนี่ย
ว่าจังซี่
ไปต่อเหมือนแล้ว
ไปหลังจากที่เราเก็บภาพกันแล้วเราก็จะไป บ้านสวยงามอ่ะ คือน้องแม่งชอบแบบนี้แนวเนี้ยคือแบบเข้าทางมากแต่ว่าแต่งตัวมาแบบไม่ใช่เลย ก็ได้อยู่นะใส่กางเกงมาโอ้โหดูดิชันนะคะเนี่ย มาเลย โอ้โอ้รองเท้าเฮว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  อ๋อมีน้ำไหลตลอดทางเลย โอ้น้ำเย็น ฮัลโหลป้าเฒ่าจื้อช่าง
มาชื่อช้าง
โอ้มาจื้อช่าง
<laughs> ดูว่าชื่อช้าง
จื้
อ๋อเจือ
อ
ไอ้ชายมา
อ๋อไอ้ทรายเป็นก้นที่นี่
เออ
อ๋ออยู่ที่นี่หึงเนาะเกิดที่นี่เนาะ
มาเอวนี่นะ
อ๋อ
นี่น่าเป็นเมีย
อ๋อนี่เป็นแม่ย่า โอ้
อ๋ออันนี้เหมือน
อาซักก็เฮือภาษานี่อาซักก็เฮือ
50ไป
โอ้50 ปลายอันนี้เป็นเฮือน่ะ
รู้สึกว่าแต่งเต็มยศเลยเนาะ
โอ้ เนาะ เขายังใส่ชุดชนเผ่าแบบว่ายังดั้งเดิมอย่างไง
ขนาดอยู่วันธรรมดายังแต่งเนี่ยเนาะ
เราไปหาแม่ย่าเราดีกว่าแม่ย่าจื้อช่าง ฮัลโหลหนุ่มหล่อของเรา มาเร็ว นี่หลังจากที่เราทักทายชนเผ่าแล้วเราก็จะมาดูว่าคือแบบที่นี่ สร้างวัดไว้นะคะเราก็จะขึ้นมาเพราะว่าที่นี่นับถือศาสนาพุทธค่ะ ยิ่งขึ้นยิ่งสูงยิ่งขึ้นยิ่งสวยยิ่งขึ้นยิ่งเสียวค่ะ ว้าย สวย เป็นถาดอันนี้สร้างไว้ถึงว่าของเก่าอ่ะ
ของเก่าอันเก่าค่ะ
อ๋ออันนี้คือแบบมาสร้างวัดไว้สมัยก่อนคือไม่มีเพิ่งจะมาสร้างนะคะนี่ดู มีน้ำเต้ามีถาดสาธุสาธุคือเมื่อกี้น้องแบงค์ได้ข้อมูลนะคะก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่เขาอนุรักษ์ไว้สมัยก่อนเป็นที่เขาเลี้ยง ม้าเหมือนตั้งเป็นเล่งม้าเนี่ยทีนี้ อ๋อมันเลี้ยวเมี่ยวเนาะ อ๋อมันเลี้ยวรักษาไว้เนาะรักษาไว้เนาะ ของดีเนาะ คือสมัยโบราณน่ะน้องเมื่อกี้น้องแบงค์ก็ได้ข้อมูลบอกว่าจุดตรงนี้ที่เขา เป็นจุดที่เลี้ยงม้านะคะก็ยังอนุรักษ์ไว้ถึงทุกวันนี้นะคะนี่จะเป็นลักษณะแบบนี้อัปเดตค่ะ โอสาธุนี่ไง อ๋อ หลังคาเรือนเนี่ยจะมีอยู่12หลังคาเรือนแต่ว่าคนที่อาศัยอยู่เนี่ยจะมีอยู่ประมาณ60กว่าท่านนะคะนี่บ้านเรือน อยู่ตามเนินเขาเลยค่ะก็เดี๋ยวคือเราก็จะแจกข้าวหนมที่ติดไม้ติดมือมาแล้วก็เป็นยาอะไรพาราเซตามอลหรือว่าอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะก็ หลังจากที่เราเก็บภาพเก็บฟ้อนรำอะไรโอ้ติซูเฮ็ดอันนี้เนาะ มาเล่นนะเนาะโลกของเก่าสุเน่หลายปีแล้วเนี่ย
โอ้
ปากปีมีวะ
มี
โอ
สองจูสามจูคนเนี่ย
้ 2 โจ3 โจก้นก็ประมาณ200 ปีน่าจะได้ โอ้เขาเก็บได้แล้วโอ้เท่าเก็บบ้านเนาะ
ได้แล้ว 200 ปีได้แล้ว
โอ้ นี่เราเก็บภาพ เดินสวยสวยดู สวยนะคะนี่ตอนนี้เราก็อยู่ที่บน เป็นวัดที่ นะคะในชุมชนเล็กๆที่บนดอยค่ะโอ้สวยมาก ที่ตรงนู้นก็มีนะคะ มีห้องน้ำด้วย
ชุดเขาก็แต่งเต็มยศอย่างนี้ทุกวันนะดอกไม้ที่หูก็
ใส่เนาะ
ใส่แบบ
อันนี้ยังไม่เต็มเขาบอก
เปลี่ยนทุกวันยังไม่เต็มยศเหรอ
เหรอ ยังไม่เต็มเขาบอกว่าถ้าเราโทรมาล่วงหน้าเขาจะแบบ
อ๋อใส่เต็มยศอันนี้คือแบบใส่
จัดกว่านี้ ชุดชนเผ่าประจำวัน
ชุดประจำวัน ใส่ทุกวันอย่างเงี้ย
เนี่ยวันนี้เป็นพระเอกเลยนะเนี่ยธรรมดาที่ไหนเห็นไหมหลายกล้องเลยนะคะ
นี่ แค่มีสองสาย
เป็นมินตาเอาเนาะที่สุดใน
เอง
น้ำดินเก่าเนี่ย
เป็นมินตาเนี่ยฮัลโหลตัวแรกตัวกองถ่ายใน1 2 3 4 5ลูก
กำเปิดดิไม่แอวละลายนะ
โอ้
เป็นมินตาน้ำดินเก่าเนี่ย
น้ำดินกับ
นี่ มีสองสายเองอ่ะ
แม่ย่าสุดเจนหลามโย
ไม่ยามไม่นี่
โอ้เจนหลามเมกา
ไม่ยาก กำเม เมีย
เมียใจล้ำ
เมียก็แต่งแบบ
เมียใจล้ำเนอะ
เต็มเลยนะเนี่ยคนมาใหม่
นี่เห็นไหมกล้องนี่หลายกล้องมากเลยนะเนี่ยเต็ม10เลยนะ
มีสองสายเองนะแต่ก็เพราะนะ
เนาะ เนี่ยเห็นปะอุ้ยชัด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 
สายมันมีสองสายเอง
โอ้ กีตาร์มีแค่สองสายนะคะ
แต่ว่าเสียงมันของหมอเสียงอ่ะ
เขาเรียกกีตาร์หรือเปล่า
โลที่สุหมอเรียนมาหลายปีแล้ว
อ้าว อาถ้าเขา50 ปีไป
ก็หมอเนาะโอ้โล
มาเป็น50 ปีไปว่ะเล่นตั้งแต่เด็กๆกันอ่ะ แต่ภาษาคนจีนนี่อยู่200 ปีแล้วจ้า
<laughs> สามโจก้นว่ะไปเรากลับกันดีกว่าเราเดินทางไปนะคะ ไปพวกเรา เดี๋ยวอีปอก็มาด้วย <laughs> สาวๆสวยๆนี่อีปอมันมาส่งนี่เพื่อนมาส่งเห็นไหม โอ้ยเธอกลับบ้านแล้วเหรอ
ไม่สำคัญสารกิจเด็กค่ะ
บ๊ายบาย ปอขึ้น เขายิ้มสวยนะเนี่ย
นี่ค่ะมาเก่า
ไปบ้านอันนี้หรือเปล่าเขาจะจอดหรือเปล่า
เดี๋ยวเป็นน้องหมด ปิดไว้ดิ
ไม่หลังจากที่เราแยกจากหมู่บ้านเมื่อกี้มาแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ที่นี่มีรถตู้ไม่ใช่รถนี้ด้วยนะ
โอ้น้อยยังลุยมาได้เลยอ่ะ
เตี้ยนะเนี่ย
ถนนขนาดเนี้ย
เราวิ่งมาได้นี่ รถไม่เหมือนกันนะ
เตี้ย ไม่เตี้ยมันได้อยู่แต่ว่าต้องระวัง
คือรถแบบนั้นแรงนะ
เบาๆ
อันนี้จอดป้าเขาไม่บีบแกเลยเนาะน่าจะไม่จอดเนาะ
เออ น่าจะหมู่บ้านเมื่อกี้หรือเปล่าเนาะ
เนาะ ไปแล้ว ไม่จอดนี่ เมื่อกี้เรากินฝุ่นมากข้างหลังตอนนี้เรามานำหน้าเลยเมื่อกี้เราไม่รู้จักทางไง
อันนี้รู้แล้ว
ใช่
แน่แม่ทำทางใหม่เลยอ่ะ
มารอบเดียวรู้ละ
ไม่รู้ว่าพ่อเห็นทางหรือเปล่า
คุณปอ
คนไหนรถก็ช่วยๆกันเลย
ยิ่งขับไม่ค่อยถนัดเลย
Welcome to บ้านแอน
แน่
บ้านแรกเลย
เดี๋ยวก่อนซ้ายขวา
ขวา
อันแน่ไหนว่าจำทางได้เมื่อกี้
ไม่ตรง
ไหนนี่ดื่มเลย
ใครก็ไม่อัดคลิปเลยนะเมื่อกี้
ใช่
เออนี่ไง
เอาไปทางไหนอ่ะ
ซ้าย
มันมีหลายแยก
ซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย
มากนะ
น่าจะซ้ายอ่ะ
ซ้าย
ซ้าย
โอ้ซ้ายอ่ะซ้ายนี่
ซ้ายหรือขวาเนี่ย
ซ้ายซ้าย
เถียงกัน
<laughs>
ซ้าย
โอ้ย
ขวา
ผิดอะไร
โอ้
ไม่ใช่ทางเราผิดแน่เลย
บอกแล้ว
เออ
อันนี้เราได้กลิ่นฝุ่นแน่นอน
ไปวันดี
ผิดจ้าผิดจ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถอยเอาถอยเอาถอยเอา
นี่ไงลงทางมีทางออกเนี่ย
แน่
เอ้ยหลงทางมีทางถ้าหลงใจอ่ะจะไปออกที่ไหน
ถ้าหลงหัวใจอ่ะ
ไม่ได้ออกเลยเข้าตรงนี้
โอ้ ย
เข้าได้ห้ามออกใช่ไหม
อย่างนี้เลยนะ
ฮะ
เข้าได้ห้ามออกหลงใจ
เฮ้
ออกไม่ได้แล้ว
ย
ออกไม่ได้แล้วเอ้ยออกไม่ได้แล้ว
ออกไม่ได้แล้ว
ถอยถอยถอย
ไว้อีก
ขับจะไม่มีสติแล้วเนี่ยเรา
เอ้ย
อ้วนเลยหมดเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะมี
<laughs> ถ้ามาเจอเราเมื่อไหร่ก็รู้เรื่อง
<laughs>
กระจกรถเกือบแตกกันเลย
ว้า
ตัวเนี่ย
ว
ความฮาของเรา
เออ
Oh my god
โอ้
Oh my god
โอ้นี่ไงหมู่บ้านนี้หรือเปล่า
มันก็จริงนะเนี่ย อ๋อเขามาอย่างเนี้ย
ยัง
ไปตรงอ่ะอ๋อ
แต่ถนนดีนะเนี่ย แต่ว่าหน้าฝนนี่ลื่นแน่นอน
ใช่
ธรรมชาติสุด
ใช่ถ้ามันนับหมดเลยนะ
ๆนู่นไปนู่นไปนู่นไปนู่น สาวสาวน้องนางเป็นสาวที่ไหน
อืมมีโรงเรียนด้วย
นี่ไงบ้านอะไร
โอ้ยโอ้
บ้านน้ำลิ้นใหม่อ๋อเมื่อกี้คือน้ำลิ้นเก่า
อ๋อ
อ๋ออันนี้น้ำลิ้นใหม่เมื่อกี้น้ำลิ้นเก่า
จองไม่เนาะ
น้ำลิ้นเนี่ยหมายถึงแบบบ้าน
อืม
น้ำตกเหรอ
น้ำตกน้ำลิ้นอ่ะ
เออมันเรียน
กำไตแบบน้ำลิ้นที่ไหนเนี่ย
นำดิน
อ๋อ
นำดิน
น้ำลิ้นแบบน้ำน้ำแบบน้ำตรงแล้วจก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 
ดินก็ไม่ใจดิน
เหมือนเมื่อกี้นั่นกะ
โอ้
เออเดี๋ยวน้ำ
น้ำตกนี้หนึ่งนิดก็แต่เนี่ยสองยศแต่น่ะ
มัน โอ้โหฝุ่น
ตลบ
อ๋อตอนนี้เขาตั้งดีอินเนาะ
ตลบ
อ๋อเหรอ อ๋อมาอีกเส้นหนึ่งใช่ไหม โอ้สวยมาก โอ้ถึงแล้วอ๋ออันเมื่อกี้ไง
อ๋อ
น้ำลิ้นใหม่น้ำลิ้นเก่าน่าจะแบบมีสองหมู่บ้านนี่ไงที่น้องแบมบอกว่ามีศาลา แบบที่พักผ่อนหย่อนใจ อะไรประมาณนี้เนาะ
มาแล้วนะคะ
สาธุเราขออนุญาตมาถ่ายทำซีรีส์นิดนึงนะคะขออนุญาตเจ้าที่เจ้าถิ่นเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าน้ำ
มาอีกหมู่บ้าน
น่าจะจอดที่ร่มเนี่ยนะ
เจ้าดินเลย เราก็ขึ้นดิเราก็อยู่ที่ร่มๆมันเนาะ
โอ้ จอดที่ร่มมันร้อน
นะคะโอเค
ร้อนแต๊ะ
เราเตรียมขนมแล้วจ้า
ใช่แล้วค่ะ อันเราฉีกไว้เพราะว่ามันฉีกยากเมื่อกี้
เตรียมขนม อ๋อ
เราไปอีกที่นึงก็มาอีกที่รู้สึก
เนาะ คือตอนนี้เราย้ายที่แล้วนะคะก็เดี๋ยวน้องๆมารอแล้วอ่ะ
มาอีกหมู่บ้านนึง ต่อแล้วต่อ
คลิปของน้องๆเนี่ยไปติดตามน้องแป้งทางเพจเชียงตุงตัดซีดีได้นะคะ จะได้เห็นอีกหนึ่งมุมหนึ่งค่ะ
มันเหลือสองแล้วสองแล้วหมดเลย สองอันน่ะ
ตืดตืดตืดพี่น้องไซมาด้วยพี่น้องไซ
ไหน ไม่สูงค่ะ
ให้เห็นแป๊บๆนิดหนึ่งนะคะ
จะได้
เนี่ยเห็นปะ
พี่บ่าวเอ้
ก็หมู่บ้านนี้อาจจะใหญ่นิดหนึ่งนะคะ
ย พี่บ่าว พี่บ่าว
เมื่อกี้เนี่ยน่าจะเป็นน้ำลิ้นเก่าแล้วก็บ้านเนี่ยน่าจะเป็นน้ำลิ้นใหม่นะคะเป็นสองหมู่บ้านเนาะซึ่งน้องแป้งเห็นป้ายติดไว้ที่นี่ก็มีโรงเรียนด้วยนะคะบ้านเรือนคือแบบ
เราเตี้ยกันนะเราเตี้ยกัน ทำไมดอมอะไร มันเหลือสองแล้วสอง กันไกลมาก็ไหน ไหลมา
น่าอยู่มากค่ะนี่เห็นปะ
ฟัน ใช้ฟันเลยเตรียมขนม
นี่ถ้วยชามเขาคลาสสิกมากเห็นปะ โอ้
ของแอนนู่นนี่
โอ้
ของแอนนะนี่อันนี้เป็นของแอนว่า
แอนนู่นนี่
ลายมือแอน
ลายมือแอน
กินอันดีเผาอันนั้นเลยนะเหมือนเผาปลาอะไรเนี่ย
กินไม้ไผ่ หอม เป็นยางขาวไว้ที่ไหนนะเนาะ สมัยโบราณเขาแบบไม่ใช้ถ้วยใช้ชามเขาก็จะใช้เป็นแบบนี้
เขาจะใช้ไม้และสารเนาะ
นี่มาต้อนรับอีกแล้วจ้า
อันนี้ นั่งกินเนี่ย
เอาถั่วลิสงมาอีกแล้วอารมณ์ไม่ออกทางนี้ หมูเฮาเข้ามาเนอะหมูเฮานี่เขาแบบจากที่นี่เห็นไหมพี่เหมยเยอะมากถั่วลิสง
แต่พอดีเนาะ
เนาะ อันมันก็อีบอมาอย่างก็ม่มม่มเนี่ย
หม
ม่มเนี่ยแบบว่าหมายถึงดีอ๋อดีดี
ลีแต่แต่
อ๋อลีแต่แต่ม่มม่มม่ม มาม่มม่มม่มเนาะ
หม
อาซักคือเหรอ
76แล้ว
อ๋อ76เจ้าแถวก็จะแจกขนมด้วย อันนี้ก็จะเป็นแบบชุดใหญ่นิดนึงนะคะ สวยมากแม่แต่งตัวชุดสวยมากเลยนี่
เดินไปเลินตักป่าดันสิ ไอ้สายนะโดนทับตีเลยเนี่ย
เสื้อใหญ่ๆคนใหญ่ๆ
แย่งกัน
เป้ออกมา
ลุมเลยลุมเลยทีนี้ เอาลงมือตั้งใต้แล้วเนอะ โอ้น่ารักอะภาพนี้
มาตีกลางตีใต้เนาะ
ไปซูมาเอาเลยเซอร์ฮังลี่ลี่
หมอรายกะตานี่ลีแต่จริงๆเนี่ยหยันเลย เดี๋ยวตาเล่นลี่
อ๋อนี่ก็ได้เสื้อผ้ากันแล้วนะคะเป็นภาพที่น่ารักมากนี่นี่ เนาะ เดี๋ยวจะเอามาเชียงเนอร์ จะไปพูดภาษาไทย
ใหญ่ๆนี่นะ
หมดแล้วหนึ่งลังไม่พอรอบหน้าสามลังจ้า โอ้สภาพที่จากเยอรมันเลยนะเนี่ย โอ้อะไรเอาเลยเอาเมอร์ที่เฮิรนตั้งเซ็งเซ็งเลยเนาะ เก็บของจ้าจากของฝากจากชนเผ่าแอนนะคะ นี่ชาวบ้านก็เอามาให้นะคะอันนี้ก็จะเป็นในวัดเล็กๆทั้งหมดเลยของฝากเพราะว่าที่นี่มันจะผูกเอง นี่ โอ้เยอะเลยยินลีนำนำนะตั้งมุนตั้งชิน โมโม ตั้งเหนือเดียว โมโม โอเคโมโมได้สองคำแล้วมาจากมาสองหมู่บ้านก็สองคำโอเคโมโม ไป
เราจะยกไปไหม
โอ้ เอาไปใส่รถเราท้ายกระบะโมโมโยงกระใส่ตีในรถ บ้านนี้ที่เรามานี่ก็จะมีอยู่ประมาณ30หลังคาเรือนนะคะแต่ว่าคนเนี่ยมีอยู่ประมาณ130กว่าเลยนะคะก็คือเยอะมากๆนะคะอาจจะไปดูคลิปแบบคลิปสั้นหรือว่าคลิปที่แบบยังไงเนาะไปเอาไปลงที่เพจเชียงตุงกับซีรีส์นะคะฝากเป็นกำลังใจด้วยค่ะนี่ ยาวๆนานๆค่ะ ยาวๆนานๆถึงมาถึงปากทางเลยนะคะตอนนี้
มาไทย <laughs> ถนนหมายถึงถนน
ยัง ไม่ตอนนี้เรายังไม่ถึงใช่ไหม เมื่อกี้คือเราเข้าเส้นทางเรายังไม่ได้บอกเลยว่าเราเข้ามาเส้นไหนจริงๆแล้วมันจะผ่านหมู่บ้านวันกวามใช่ไหม
ใช่
วันกวามนะคะก็ <laughs> ใครอยู่ถิ่นนี้ใครอยู่แถวนี้บ้างเนี่ย
ไม่มีใครอยู่แถวนี้เลย
อ๋อเหรอไม่มีใช่ไหมก็ ถ้าเราผ่านหมู่บ้านนี้เราก็เจอถนนใหญ่แล้วนะคะก็หมู่บ้านที่เราไปเนี่ยก็ไม่ไกลมากนะคะดอยก็ไม่ค่อยได้ชัน นี่วันกวามนะคะถึงแล้ว
อ๋ออันนี้มือไกลนะ
เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะคะ
อ๋อนี่ น้องนี่ก็ท่านไหนมันนะ
ที่นี่นี่ไงหมู่บ้านนี่ไงที่เราผ่านหมู่บ้านนี้นะคะขึ้นไปตรงๆเลยแต่ว่าเส้นทางนี้โอ้โหฝุ่นมากตลอดทางเลยเพราะว่าเราต้อง ไปข้างหลังไง
แป้ง
เพิ่มทำไมเนาะน้องแป้งอยู่ที่นี่ทั้งคนนะ
คนในรถ ก็มีอยู่แล้ว
น้องแป้งอยู่นี่ทั้งคนนะ
คนในรถก็แป้งอยู่แล้ว
เนาะ ป่าแป้ง เดี๋ยวจะถึงสงกรานต์แล้วนี่
ใช
แต่ว่าเขาห้ามเล่นแป้งเนาะ
่
ทำเล่นไป
ห้ามเล่นแป้งนะคะ
เล่นอย่างอื่น
เล่นน้ำได้ไหม
เล่นน้ำเล่นน้ำนี่นี่
เล่นน้ำเลยอย่างอื่นได้ทำเล่นไปเล่น
ชื่อ ตัวเองไม่ต้องเล่นนะแป้งชื่อแป้งแล้ว
เนาะค่ะ
เล่น
โอ๊ยอะไรคะเนี่ยหอมดม
โอ้ยตีนร้อนอ่ะ
ก็ผ่านนี่ไงมีร้านค้าเล็กๆด้วย
อุ้ยอย่างนี้เนาะอีกแล้ว
โอเคตรงก็เลี้ยวขวาก็เข้าเชียงตุงเลยนะคะทุกคน ก็หลังจากที่เราไปชนเผ่าแอ่นมานะคะมาเจอน้องๆกับสาวๆมาปิกนิกอยู่ที่บ้านโบหองสาวสวยเจ้าของบ้านหายค่ะ กินหมูกระทะนะคะก็เจอน้องๆอีกครั้งหนึ่งนะคะเจ้าของบ้านมาแล้วมา
แต่ว่ายุ่งนิดหน่อยเหงื่อแตกเลย
ไม่เจ้าของบ้านแบบไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยนะคะ
เหงื่อแตกนิดนึง เนาะสงสาร
แขกมาบ้านเยอะ
แต่ก็ภูมิใจนะคะเนี่ย ก็เดี๋ยวเราจะกินหมูกระทะกันก่อนนะคะทุกคน
ฉันที่ตะเกียบ
ปิกนิกแบบ เป็นกิจกรรม ชิวๆ นะคะ
หมูกระทะค่ะ
ค่ะ
กุ้งค่ะ แบบยังไงนะ ร้อนไม่ร้อนไม่รู้นะคะทุกคน
ใช่ไหม อันนี้กุ้งต้ม
ต้มแล้วนะคะ มา โอ้
กินกุ้งมากกว่า ชอบกินกุ้ง
เนาะ เอากุ้งใส่เนาะ เตายังเหลืออีกอันหนึ่งอะ รอสาวเมืองยองมา
อันนั้นเอากุ้งอะไรทางเออ
เออเนาะ
ใช่ใช่
อันนี้แค่เผากุ้งไม่ต้องทำอะไรแล้ว
เอาอันแต่แค่อันน่ะ แดงอันมาเลย
แต่แค่ อะไรคะ เต๊แค่ อะไรคะ เต๊แค่
ภาษาเกินว่าแต่แค่เล็ก
อ๋อเหรอ
ไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะ
แข้ง
แข้งเล็ก
แข้งนะ แข้งเหมือนกันนะกันเนาะ แต่แค่เล็ก
กำลังยังสูสู่ห้องเด้อ
โอ้โห ลืมตามยัง
เฮ้ย อะไรนะ
ลืมภาษาเมืองยาง
เหมือนใช่
ยะ
แข้ง
แข้งนะ
แข้งแท้ แต่แข้งของแท้
แต่แข้งหรือแท้
แข้ง แข้ง แข้งกี่แล้วกี่เนี่ย
ค่ะ
หรือไม่ก็เรียกง่ายๆ เอาอันกี่แล้วกี่นะ
เออ นั่นแหละเนาะ เล็กจีเนอร์เนี่ยก็ย่อไงเนาะ เออ
เข้าใจทุกคน
เข้าใจ เข้าใจ เข้าใจ
ดีนะเมืองยองไม่มาอีก ไม่งั้นสับสนแน่
จบคลิปกันดีกว่านะคะ สำหรับวันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจเราด้วยนะคะ เหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะคะ วันนี้สายแดงไม่ได้มากับเรานะคะ ก็ไว้เจอ EP หน้านะคะ บ๊ายบาย